สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนาเด้อพี่น้อง เอาบ่วงมานำครับ บ่วงหนูครับ มาใส่บ่วงหนูนำพี่น้อง หนูมันกัดต้นข้าวหลายแฮงครับ ไปครับ ไปหาเบิ่งพี่น้อง คือสิอยู่ในโพนนี่แหละมั้งครับนี่ หนู ไปย่างไปเบิ่งพี่น้อง ตะวันก็สิตกดินแล้วพี่น้อง ใส่บ่ หาหม่องใส่ก่อนครับ เห็นทางมันแล้วพี่น้อง นี่ครับ ติดไอ้ขี้ตมเลยพี่น้อง คือสิย่างซุมื้อแฮง ครับ ใส่ก่อนครับ ผมใส่ลวดเบอร์สิบสองพี่น้อง หน่อยโพด สิอยู่ให้อยู่บ่ ฮอดยามล่าหนูแล้วพี่น้อง นี่ครับ ได้หลังหนึ่งแล้วพี่น้อง ไปครับ หาต่อครับ นี่ครับพี่น้อง หลังที่สองครับ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ หาทางมันต่อครับ อยู่ในโพนนี่แหล้วพี่น้อง เขาก็มีแต่หญ้าครับ ปีนี้เขาบ่งามเลย แต่ก็พอได้กินอยู่ครับ เห็ดพอได้กินครับ ใส่ละทางหนู หลังที่สามครับพี่น้อง ทางเป็นเลย อือ ไปครับหาต่อครับ สวัสดีครับ มายามบ่วงหนูครับ ใส่ไหวอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง มาเบิ่งเขาน้ำครับ เขาก็บ่งามเลยปีนี้ มีแต่หญ้าครับ กรีดยางกำลังแล้วครับ เกือบสิสองโมง จังสิได้มายามบ่วงหนูครับ ไปพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีโตอยู่บ่ครับมื้อนี้ ใช้ไว้สองมื้อเลยครับสองมื้อนำมื้อนี้แหละ เมื่อวานบ่ถึกเลย <laughs> ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับ ไปครับ เบิ่งกันพี่น้อง เรื่องนี้คือเก่าครับ เบิ่งเขาติล่ะพี่น้อง ล่มเบิดแล้ว เขายังบ่ทันอันนี้ซ้ำ กำลังเป็นน้ำนมอยู่ครับ ล่มเบิดแล้ว โอ้ย เบิ่งกันต่อพี่น้อง หลังนี้ก็คือเก่าครับบ่ซนบ่หยัง ซนหลายหลังแห้งพี่น้อง อ้าว หลังนี้เสียครับ อุ้ย ถึกถึกพี่น้อง นี่ครับ ถึงแล้วพี่น้อง มันเลยครับมันเลยครับ พี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ จับเอาก่อนพี่น้อง อืมได้แล้วพี่น้อง โอ้ย บาดแต่แห้วอีกตัวพี่น้องเมื่อวานแห้ว อืม ที่มีเสือก มีลวดสองลวดพี่น้อง ขาดมาได้สายบ้อนนี่ เบิ่งทีละครับ ลวดมาแต่สายบ่ ขาดมาแต่บวงไผ่บ่ครับนี่ โอ้ นี่ครับ บวงผมหรือบ่ ขาดมั่งใดบ่ครับนี่ มาแล้วพี่น้อง ครับยามต่อครับ เบิ่งทีละพี่น้องล่มเบิดเลยเข่าครับ เฮ้ย หม้องใดงามๆมีแต่ลมครับพี่น้อง นี่ของนา แล้วใส่เข่าอีหยังแล้วครับ สุกแล้ว มือสองมือก็ได้เกี่ยวแล้วมั้งครับนี่ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ฟ้าครึ้มๆครับ หนูก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ฮอยมันหลายอยู่ ส้นบ่วงผมหลายอันนี้ หลายหลังอยู่ครับ มันบ่ถืก ปลาตัวนี้ ปลาคอนพี่น้อง ตาครับ ยามบ่วงต่อครับ ใหญ่มาใส่หม่องใหม่ครับพี่น้อง ข้างนั้นก็ชนคือกันครับ มันบ่ถืก ใหญ่มาใส่หม่องนี้ เบิ่งดีละครับ ทางมัน อืม โหครับ ฮอยใหญ่ๆอยู่ครับ งูใหญ่อยู่เด้อครับนี่ มีแต่ฮอยใหญ่ๆพี่น้อง ตาครับ ไปลุ้นกันต่อครับ สรุปว่าได้สองแต้มพี่น้อง ได้นกตัวหนึ่งครับ จักนกอีหยังนะครับ กับหนูตัวหนึ่ง ได้ขัวแล้วพี่น้อง หนูตัวแรกของฤดูนี่พี่น้อง ฤดูสิฮอดเลยแล้วพี่น้อง ยามใส่บ่วงมาฮอดแล้ว ตัวงามเลยครับ ได้ขัวแล้วครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ